เขามองคุณเป็น rare item เลยนะ <laughs> เป็นของหายาก เออ เป็นคนที่หายาก เป็นคนที่หาได้ยาก คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง มีความแข็งแกร่ง แต่ก็มีความอ่อนโยนในตัว อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ อ่อนหวานแต่ไม่หวั่นไหว อ่อนอกแต่ไม่อ่อนใจ น่ารักสดใส กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง <laughs> นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า สายตาที่เขามองคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็น rare item เป็นบุคคลที่หาได้ยากนะคะ เป็นคนที่หายากนะบนโลกใบนี้นะ เพราะว่ามีความอ่อนโยน อ่อนไหว อ่อนหวาน แต่ก็มีความเข้มแข็งในตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัว ชิลๆ สบายๆ นะ แต่ก็เป็นคนที่ไม่ยอมคนและไม่ยอมใคร โอ้ มีบุคลิกที่น่าสนใจเหลือเกิน มีหลากหลายมุมมองที่เขารู้สึกอยากจะค้นหาอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่มีเสน่ห์น่าค้นหามากๆ อืม คือต้องบอกว่าในมุมมองของเขา เขารู้สึกว่าคุณดูน่าสนใจนะคะ เป็นคนที่มีหลากหลาย character หลากหลายมุมมอง หลากหลายแง่มุมที่น่าสนใจ บางครั้งบางทีคุณก็ดูอ่อนหวาน ดูอ่อนไหวนะ แต่บางครั้งบางทีคุณก็ดูเข้มแข็ง กล้าหาญ แล้วก็ห้าวหาญเกินใครเหลือเกิน เออ นะ บางทีคุณก็ดูเงียบๆ แต่บางทีคุณก็ดูมีความมั่นใจในตัวเอง บางทีคุณก็ดูมีโลกส่วนส่วนตัว แต่บางครั้งบางทีคุณก็ดูเหมือนกับว่าไม่ยอมก้มหัวให้ใคร อืม คือบางทีคุณก็ดูอ่อน อ่อน อ่อนไหวนะ หรืออาจจะมีมุมที่อ่อนแอ แต่บางทีก็ต้องบอกเลยว่าคุณก็แข็งแกร่งและก็ไม่เคยที่จะยอมแพ้ใคร บางทีคุณก็ดูเป็นนักสู้เหลือเกิน สู้และฟาดฟันกับทุกๆคนนะ ไม่ยอมแพ้ใคร ไม่ยอมใครเลยด้วยนะ แต่บางครั้งบางทีคุณก็ดูมีจิตใจดี มีเมตตา มีความอ่อนโยน มีความอ่อนไหว มีความอ่อนหวานนะคะ หรือว่าอาจจะมีจิตใจที่งดงาม จนทำให้เขาเซอร์ไพรส์ในหลายๆครั้งหลายๆคราวเหมือนกัน ความเป็นคุณเนี่ยที่มีหลากหลาย เอ่อ item นะคะ เออ หรือว่าความรู้ความสามารถศักยภาพของคุณที่มันมีหลากหลายรอบด้านเหลือเกินนะคะ เออ แล้วก็เสน่ห์ของคุณที่มันมีหลากหลายแง่มุม เป็นหนังสือที่น่าอ่าน เป็นหนังสือที่อ่านเท่าไหร่ก็รู้สึกไม่เบื่อ อยากจะหยิบมาอ่านอยู่ตลอดเวลา อยากจะค้นหาอยู่ทุกนาที สิ่งเหล่านี้ทำให้คนที่คุณแอบชอบ คนที่คุณรู้สึกดีๆด้วย เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่หาได้ยาก และรู้สึกว่าคุณเป็น rare item ที่น่าสนใจ น่าค้นหา และทำให้เขารู้สึกว่าเขาตกหลุมรัก หลงไหล แล้วก็รู้สึกสนใจคุณมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกทีทุกทีเลยนะคะ เออ นะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ